สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเอาก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับยำเขมรสิบห้านะครับ โอ้พระเจ้านักชกมวยไทยชาวกัมพูชานะครับที่มาชกที่ประเทศไทยเดือดร้อนเป็นการใหญ่หลังจากซีเกม เนื่องจากรัฐบาลทำพิษคิดจะเคลมมวยไทยนะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับนักชกชาวกัมพูชาทุกคนเนื่องจากไม่มีรายการชก เพราะว่าอันใดหรือก็เพราะว่าเขมรเรียกนักชกกลับบ้านให้เลิกเป็นมวยไทยกลับไปเป็นกุนขแมร์รับใช้ชาติต้องเห็นชาติสำคัญกว่าเงินแล้วเป็นไงหลังซีเกมนะโอ้โหพระเจ้าอะเอาจากที่มวยเขมรเนี่ยมาชกมวยไทยนะครับเนาะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำส่งเข้าส่งกลับประเทศนะรัฐบาลก็มีรายได้นะเอาทั้งญาติพี่น้องของเด็กนักชกเนี่ยกัมพูชาเนี่ยก็โอ้โหลืมตาอ้าปากได้ เพราะว่าชกที่ประเทศไทยเนี่ยค่าตัวเรือนแสนนะครับบางคนนะเอาและที่นี่เป็นยังไงล่ะครับนะความระโมบโลภมากเนี่ยอยากจะเปลี่ยนชื่อมวยไทยเป็นกุนขโมยกุนขแม <laughs> อยากจะครอบครองมวยไทยนะครับนะก็คือมึงคิดผิดไงครับนะ อยากจะเป็นเจ้าของมวยไทยแล้วก็จะให้ไอ้กุนขโมยโด่งดังไปทั่วโลก เป็นยังไงล่ะครับในเมื่อทั่วโลกเขาไม่ยอมรับนะ กรรมก็ไปตกอยู่ที่นักมวย นักมวยที่เคยหารายได้เข้าประเทศกัมพูเชียเป็นจำนวนมากนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นมวยไทยชาวกัมพูชานะครับไม่ใช่กุนขโมยกุนขแมนะครับเพราะว่ามึงเคลมไปไงครับนะ และที่นี่เป็นยังไงจะรับผิดชอบชีวิตครอบครัวเขายังไงล่ะฮุนเซนนะ และไอ้อะไรที่ออกมาโจมตีบัวขาวนะไอ้รองประธานกุนขโมยนะไอ้หน้าส้นตีนนะ <laughs> เอา ก็เดือดร้อนกันเป็นแถวนะครับก็น่าสงสารนะครับเพราะว่านักมวยเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัฐบาลไอ้พวก ชอบเคลมทั้งหลายนะครับนะ กาก้านักชกกัมพูชาประกาศลาประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยหลังไร้รายการชกสามเดือนเต็มกรณีโดนแบนจากดราม่ามวยไทยกุนขแม วันที่ห้ามิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกความเคลื่อนไหวของมวยไทยกับกุนขแมซึ่งช่วงนี้กระแสซบเซาลงไปแล้วนะครับแต่ทว่านักชกกุนขแมในประเทศไทยหลายรายต่างทยอยกลับบ้านเกิดที่กัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยเนื่องจากถูกแบนไม่ให้ขึ้นชกฮ่าฮ่าฮ่าซึ่งล่าสุดก็เป็นกาก้าแปะมีนบุรีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ขึ้นชกมวยไทยที่ประเทศไทยหลายรายการนะครับนะซึ่งเจ้าตัวก็เติบโตและสร้างชื่อเสียงในประเทศไทยมายาวนานด้วยการขึ้นชกมวยไทยรายการใหญ่หลายรายการนะครับจนมีชื่อเสียงโด่งดังขอบคุณพี่ชายที่ติดต่อผมให้ผมกลับไปต่อยที่บ้าน อยู่ที่นี่ไม่ไหวครับโดนเขาแบนสามเดือนกว่าแล้วไม่มีรายการให้ผมเลยอาจจะเป็นเพราะผมเป็นคนกัมพูชามั้งเขาเลยแบนไม่ให้ชกพอแบนผมไม่ให้ชกแล้วลูกเมียผมจะกินอร่อยบีบผมทุกทิศทุกทางเพื่อให้ผมไม่มีรายได้มั้ง ผมก็เลยตัดสินใจจะเอาลูกเมียไปอยู่บ้านดีกว่าครับอย่างน้อยก็ได้ชกตลอดมีเงินให้ลูกเมียใช้ผมต้องขอบคุณพี่ชายมากๆครับ อ้าวก็ต้องกลับไปชกที่กัมพูชาเนาะครับเนาะที่ประเทศไทยไม่ต้อนรับนะที่กัมพูชาในค่าตัวหกเจ็ดพันแปดพันเก้าพันนะที่ประเทศไทยห้าหมื่นหกหมื่นนะบางคนเนี่ยเหยียบแสนเอานี่ก็คือการกระทำของรัฐบาล แล้วเป็นยังไงกุนขโมยกุนขแมมีใครรู้จักไหมในโลกนี้ฮะ ไปพูดที่ญี่ปุ่นที่อเมริกาที่ยุโรปที่ไหนก็ช่างนะกุนขแม กุนขแมใครรู้จักกับมึงฮะ แหมเฮียก่อนในซีเกมนี่โจมตีประเทศไทยเข้ามาโจมตีคนไทยนะ อ่าบอกว่าห้ามเรียกว่ามวยไทยต้องเรียกกุนขแมกุนขแม มันน่าสมเพชนะครับไม่ใช่เขาจะไปเรียกตามมึงตามที่มึงบังคับนะครับมันเป็นชื่อที่อับปางอับปรีที่สุดนะมันน่าสมเพชที่สุดไอ้คำว่ากุนขแมเนี่ยฮะ แม้ตอนแรกเนี่ยเข้ามาป่วนกันยกใหญ่โอ้โหรายการของท้าวกาดำเนี่ยบล็อกเป็นพันสองพันนะครับมันเข้ามาบอกว่าห้ามบอกว่ามวยไทยต้องบอกว่ากุนขแม มิฉะนั้นมันจะฟ้องโอ้โหมึงจะฟ้องส้นตีนไหมครับฮะเห็นไหมล่ะผลพวงอ่ะ ผลพวงการอยากได้มวยไทยไปเป็นของตัวเองเนี่ยเห็นไหม เดือดร้อนทั้งประเทศนะครับนะผลที่ตามมา ก็บอกว่าก่อนไอ้อะไรนะก่อนในซีเกมนี่เป็นราชสีห์นะและไอ้ไอ้ประธานมวยลาวนะประธานมวยลายลาวอะไรนะก็เข้ามานะมาเข้าข้างนะมาเลียด่าคุณเซนพอเขาได้เงินไปแล้วเขาไม่เลียแล้วทีนี้เขาก็ปล่อยมึงตามยถากรรมเนี่ยทำให้นักมวยตกอับแต่ที่ประเทศไทยเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็ เอาตอนแรกเนี่ยก็มาขอมวยไทยนะขอมวยไทยไปชกแล้วก็ให้ไปหัดให้มันแข่งที่ประเทศของมันนะแล้วก็ขอเวทีนะขอเวทีที่ประเทศไทยให้มวยกัมพูชาไปชกบ้างนะ เอาเขาก็ให้ไปชกนะครับรายได้เป็นกอบเป็นกำนะมวยเขมรมาชกที่ประเทศไทยเนี่ยครั้นพอไอ้มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วเสือกจะมาเคลมเอามวยไทยแล้วเป็นยังไงล่ะครับเขาไม่ให้ชก <laughs> ก็ต้องกลับไปชกที่ประเทศกัมพูชา และท่านเชื่อหรือไม่ว่าที่กัมพูชาในค่าตัวหมื่นกว่าบาทนี่ถือว่าแพงแล้วนะครับนะ และที่ประเทศไทยนี่เกือบแสนนะครับนะเขาก็เรียกว่าไอ้พูดตรงๆว่าไม่รักดีไงครับนะได้คืบเอาศอกหักหลังผู้มีพระคุณนะครับก็คือมึงไปขอพักที่บ้านเขานะฝนตกหนักๆไปขอพักไปขอหลบที่ชายคาเขานะหลบฝนนะเออเขาก็เลยอ้าวหลบหลบได้เอาเข้ามานั่งเนี่ยมาแล้วเขาก็หาน้ำหาท่าให้กินนะแต่พอเขาต้อนรับดีๆมึงเสือกจะไปยึดบ้านเขาไงครับฮะมึงบอกว่าเป็นบ้านมึงเฉยเลย ฮะนี่บ้านกูนี่บ้านกูมันเนี่ยมันก็เหมือนกุนขแมกุนขแมเนี่ยฮะเออก็คือมวยไทยให้การช่วยเหลือมึงนะเออเขาให้การช่วยเหลือพอไอ้ลืมตาอ้าปากได้แล้วแม่ มึงก็จะมายึดเอามวยไทยไงครับก็เหมือนเขาให้ที่หลบฝนพอเขาต้อนรับดีๆเสือกจะมายึดเอาบ้านเขาก็ต้องตีนยันมึงออกไปตากฝนไงครับนะแล้วก็กระทืบกลางสายฝน <laughs> แล้วเป็นยังไงครับมีใครเชื่อมึงบ้างอะฮะแล้วอย่างไอ้ที่อาโก้ที่อาดากอะไรมันบิดากุนขแมไงมันถือว่ามันยิ่งใหญ่นะโอ้โหเดี๋ยวนี้มาโพสต์เว็บพนันเนี่ยกำลังมอมเมาเยาวชนกัมพูชานะไอ้โพสต์เว็บพนันออนไลน์นะเนี่ยไอ้ที่อาโก้เดี๋ยวนี้ <laughs> ที่อาโก้ที่อาโก้กุนขแมไอ้เหี้ยมึงไปที่ยุโรปที่อเมริกาหรือที่ไอ้ญี่ปุ่นที่ไหนก็ช่างนะหรือที่ประเทศไทยนะมึงลองมาพูดคำว่ากุนขแมสิแม่งมันเป็นคำอัปรีศรีกบาลเฮ้ตอนแรกนะพวกมึงก็คิดว่ามันเท่ละโอ้โหเห่อเหิมก็มากวนเข้ามาป่วนเว็บคนไทยนะ นี่คือกุนขแมนี่คือกุนขแมโอ้โหช่วงนั้นนะเว็บมวยไทยแทบทุกเว็บนะครับที่เข้าไปดูนะมันเข้ามาโพสต์หมดเลยนะครับนะเออจะให้คนไทยเนี่ยเปลี่ยนให้ไปเรียกว่ากุนขแมให้ได้นะตอนแรกไม่รู้ว่ามึงเอาส้นตีนอะไรคิดนะครับเนาะโอ้โหแล้วเป็นยังไงทุกวันนี้มึงกล้าเข้ามาไหมฮะไอ้พอคำคำนี้มันกลายเป็นคำอับปีเนี่ยมึงกล้าเข้ามาไหม เอาก็ต้องขอบอกนะครับไอ้ชาวขแมทั้งหลายนะครับที่กำลังฮึกเหิมนะเกี่ยวกับกุนขแมของพวกมึง จะบอกว่านี่กำลังจะมาถึงจุดจบของคำว่ากุนขแมนะครับนะ <laughs> จงรู้ไว้ด้วยนะ มึงจะฮึกเหิมพองโตอยู่ในประเทศของมึงนะแต่ต่างประเทศนะทุกประเทศเขาไม่เอาด้วยนะครับนะ คนทั่วโลกมองคำว่ากุนขแมเป็นเสนียดจันไรนะครับนะก็คล้ายๆขอทานทำนองนั้นนะ เอาเอาแล้วล่าสุดในเขมรก็ไปจัดชิงแชมป์โลกกุนขโมยที่อเมริกานะครับนะ แล้วทำไมมีธงชาติไทยและคำว่ามวยไทยด้วยเขมร เนี่ยมันบอกว่าเป็นชิงแชมป์โลกกุนขโมยกุนขแมอะไรของมันเนี่ยก็แสดงว่ามึงยังโหนมวยไทยไม่หยุดนะครับนะมึงจะอาศัยคำว่ามวยไทยเนี่ยให้โลกรู้จักนะครับนะทำไมมึงไม่ประชาสัมพันธ์ไอ้กุนขโมยของมึงให้โด่งดังถ้าคิดว่าเขารู้จักในเขมรฮะ เอา สำหรับ อี พี นี้ก็แค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ จากท้าวกาดำ